ตอนนี้ <laughs> ผมดันเอาชฎาไปเชื่อมกับหุ่นกาโม่ไอ้ตัวเนี้ย กว่าผมจะเสาะ เอาชฎาออกมาได้ แทบตายนะ เพราะว่าผมจะไปนั่งปั้นคนใหม่ทำไม ZBrush ก็มีคนให้ผมอยู่แล้ว ผมก็แค่ ทำเครื่องทรงชุดไทย เครื่องทรงเครื่องราชให้ท่าน แล้วก็มาจับ หุ่นดัดแขนขาก็เป็นองค์นารายณ์ละ ผมเนี่ยไปเสียเวลาทั้งวันเลย ผมไปเอาชฎาเชื่อมกับหุ่นกาโม่ด้วยนะ <laughs> กว่าจะเสาะชฎาออกมาได้ เป็นชฎาเครื่องทรง <laughs> แทบตาย ตอนนี้เสาะออกมาได้นะ เอามาใส่ คนที่ ZBrush เอามาให้ <laughs> อันนี้ผมก็ ใส่ชุดท่านแล้วก็ดัดแขนขาก็เป็นงานละ <laughs> คราวนี้ทีหลังทำอะไรแบบอย่างยักษ์ราหูที่ ให้บูชาใน Lazada Shopee ผมไม่น่าไปเชื่อมกองคอ ไม่น่าไปเชื่อมชฎาเลย ไม่งั้นก็ได้ชฎายอดน้ำเต้าจาก ยักษ์ละ <laughs> แต่ก็แปลงได้เดี๋ยวผมไปสอบมาอีก <laughs> อันไหนทำได้ก็ ควรจะมีไฟล์เชื่อมไว้สำเร็จไว้สักอันหนึ่งแล้วก็มีไฟล์ แยก ส่วนประกอบไว้สักอันหนึ่งนะเด็กๆ เผื่อเรามาใช้กับงานอื่นได้ <laughs> ในบทเรียนผมเลย กว่าจะเสาะชฎาออกมาได้ <laughs> ผมจะเปลี่ยนยอดหน่อยยอดสูงเกินไป เกินความเป็นจริงแล้วยอด <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวใส่เครื่องราชได้ท่านแล้วครับ ลงรองเท้าแล้วก็จับท่าทางให้ท่านยืนยังไงอะไรเงี้ย ครับเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> องค์นารายณ์คุ้มครองครับ เหมือนชฎาจะใหญ่ไปเดี๋ยวผมบีบเข้ามาอีก เหมือนตรง กันเจียกจอนี่ผมจะตัดอีกตัดให้เลยแค่นี้ ยาวเกินไปละความเป็นจริง <laughs> โอเคครับ กี่โมงแล้วเนี่ยผมมัวแต่แสะ เอาชฎาออกมาจากหุ่นกาโม่ ดูเวลา โอ้ย จะเที่ยงละ โอเคครับยังไงเจอกันบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ อาจจะพักไปวาดรูปบ้างไปปั้นงานบ้างผมอยากทำหลายๆงาน <laughs> ไม่อยากจมปักอยู่งานเดียว โอเคครับใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องราชท่านกันเดี๋ยวผมตัด ตรงกำบังกันแจกจอเนี่ย โอเคครับ อาจจะ เปลี่ยนยอดด้วยแต่งยอดให้ดี เดี๋ยวมาดูงานครับ ขอให้องค์รอเก้าคุ้มครองครับ มีกระพริบเนี่ย น้ำไม่อาบฟันไม่แปรง ซัด ZBrush เลย หล่อมาจนบรรลุรู้อะไรก็ลง YouTube เผื่อคนที่อยากเรียนกับผม ที่ยังเชื่อมั่นผมอยู่ ผมก็รู้อะไรก็ปล่อยไปให้หมดเลย ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ตายไปก็เอาไปไม่ได้ หลวงพ่อหลวงรักเก้าคุ้มครองครับ